พลังของ mindset เท่านั้นที่ทำให้คุณเนรมิตอนาคตได้ดังต้องการ สตีฟ จ็อบส์เคยพูดว่า คนบ้าพอที่คิดว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้เท่านั้นแหละ คือคนที่จะทำมันได้สำเร็จ คำพูดนี้ไม่ใช่คำพูดธรรมดานะคะ แต่มันสะท้อนถึงพลัง mindset ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ และไม่ใช่แค่สตีฟ จ็อบส์เท่านั้น เรายังเห็นตัวอย่างชัดเจนอย่างอีลอน มัสก์อีกด้วย ถ้าคุณยังไม่รู้ว่า mindset แบบไหนที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ และทำไมมันถึงสำคัญมาก คุณอาจกำลังพลาดโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตก็ได้ ในคลิปนี้ผมจะพูดให้ชัดเกี่ยวกับ mindset รวมถึงวิธีจะทำให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ในแบบที่คนประสบความสำเร็จระดับโลกใช้ในการสร้าง mindset ที่ถูกต้อง เอาละ mindset หรือกรอบความคิดคืออะไรกันแน่ mindset ของคุณอุปมาได้กับผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อมั่นลงไป ความสำเร็จของคุณก็จะพร้อมผลิดอกออกผลงอกงามนั่นเอง ดังนั้นสิ่งสำคัญข้อแรกเลย อย่าจำกัดตัวเองด้วยกรอบความคิดแบบเดิมๆ หรือสิ่งที่เราเรียกว่า fixed mindset อย่ากลัวที่จะคิดต่าง กล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เพราะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากคุณไม่หยุดที่จะพัฒนาและเรียนรู้ ดังตัวอย่างของสตีฟ จ็อบส์และอีลอน มัสก์เป็นต้น สอง อย่าปล่อยให้อดีตมาฉุดรั้งอนาคต หรือปล่อยให้ความล้มเหลวมาเป็นกำแพงขวางกั้น เพราะทุกอย่างเป็นบทเรียนที่สอนให้เราก้าวต่อไปอย่างแข็งแกร่ง สาม เปิดรับแรงบันดาลใจ เรียนรู้จากผู้คนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นบุคคลต้นแบบ หรือแม้แต่จากประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน เพราะทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราล้วนแฝงไปด้วยแง่คิดดีๆ ที่รอให้คุณค้นพบ จำไว้ว่าอนาคตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า แต่ถูกสร้างขึ้นมาจากกรอบความคิดที่เป็น growth mindset และการกระทำที่สอดคล้องของคุณเอง ดังนั้นเลิกตั้งคำถามว่าทำได้หรือไม่ แต่จงเปลี่ยนคำถามมาถามตัวเองว่าจะเริ่มลงมือทำเมื่อไหร่ แล้วคุณจะพบว่าเส้นทางสู่ความฝันนั้นน่ะไม่ได้ไกลเกินเอื้อม อย่าปล่อยตัวเองพลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งนี้เป็นเด็ดขาด เพราะนี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้